We the motherfucking best, nigga.
Ace.
Yeah. Super. Future. Yeah, yeah. I can't look for you.
อ้าววันนี้เนี่ยมาเที่ยวกันมาฟังเพลงมาฟังดนตรีมาปล่อยๆกัน ถามหน่อยว่าวันนี้มีเรื่องอะไร อยากจะระบายบ้างครับน้องครับ
หนูแอบรักคนคนเดิม
ไม่มีตังค์ใช้ฮะ
ทุกๆวันของพวกเราหมุนเร็วมากค่ะ
พี่ความดีไม่ช่วยอะไรอ่ะเออ
วันจันทร์มีเรียน
ออกหัก
วันอังคารมีสอบ
เมื่อเช้ายังไม่ได้เข้าห้องน้ำค่ะ
วันพุธมีประชุม
มวนท้องมากค่ะตอนนี้
รักแฟนเก่า เกี่ยวเลย
ตอนนี้ต้องการที่จะ
ระบาย
ทำไมทำไมยังรักเขาอยู่
พี่ดี
ดีมาก
แล้วเราใครเลิกใครก่อน
เอาไปคบกับผู้ชาย
จี๊ดเปล่าจี๊ดเปล่า
จี๊ด
ทำไมเราถึงบอกเลิกเขา
หนูใช้อารมณ์ในการตัดสินเขา
ทางไหน
อารมณ์ทางใจ
ขอชื่อขอชื่อ
ไม่ได้
ได้ได้ไม่ได้
เอาตังค์ไปทำอะไรหมดเอาตังค์ไปทำอะไรหมด
หมดไปกับค่ากินนะกินเละเทะกินเรื่อยเปื่อย
แอบรักมานานยังนานยังรักนานยัง
แอบแล้วว่าปีกว่าแล้ว
ถ้าความดีไม่ได้เราก็ต้องกดตังค์อย่างเดียวนะจ๊ะ
อ๋อ
พี่คือหนูขอเรื่องหนึ่งคือหนูคิดว่าจะมาแล้วคนหล่อจะเยอะกว่านี้ มันน้อยมากๆเลยพี่หนูแบบมองไปเอ้าไม่ใช่ มันก็เฟลๆนิดนึงพี่ไม่ตื้นอ่ะ
ระบายอะไรออกมาครับ
เอ้ยไม่รู้ มันติดเลทค่ะ
ผู้ชายแบบไหนที่คุณคิดว่ามันจะฟินอะ
หล่อๆล่ำๆดำๆพอไปสมัครงานมาไม่มีเพื่อนเลย เพื่อนไปอยู่ที่อื่นหมดเลย ไม่เข้าใจ
ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ๆก็ดี
อะไรใหญ่
หน้าอก
อ๋อแล้วไป วันนี้เนี่ยแน่นอนว่าคนออกมาเที่ยวกันมาสนุกกันบางทีเนี่ยเขามีเรื่องอัดอั้นในใจ อย่างน้องๆนี่มีเรื่องอะไรอยากจะระบายบ้างครับ
โอ้ยแฟนทิ้งค่ะ
โอ๊ย
อกหักค่ะ
โอ๊ยมันก็เลยอ่ะมีแต่คนอกหักอ่ะมีเรื่องอะไรอยากระบายบ้างวันนี้
เรื่องกังวลวันนี้ทำไมจอบปากอยู่กังวล
อ่าไม่จบแล้ว
จบเลย
ทำไมแฟนทิ้งอ่ะ
ดีเกินไป
เขาด้วยเหตุผลนี้เหรอ
ใช่เขาบอกหนูสวยเกินไปอะสวยเกินนะคะ
เหมือนพี่เลยอ่ะ
ทุกวันนี้ต้องกินยาแก้ความสวยอะต้องลดความสวยตลอดวัน
มันเป็นเรื่องบาปมากอะค่ะ ความสวยเนี่ยทำให้คนแย่งกันค่ะ
ก็ต่างคนต่างเลิกกันเองค่ะเขาชอบเที่ยวค่ะ
แล้วเราอ่ะ
ไม่เที่ยวค่ะ ไม่เที่ยวเลยค่ะ หน้าเต็มชุดมาเลยค่ะ
ปวดหลัง
ไปทำอะไรมาเอ้ย
ท่าอะไร
ทำงาน
อ๋อ ถามหน่อย มีเรื่องอะไรอยากระบายบ้างวันนี้
สอบนี่แบบโอ้โหเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยมากครับ
วิชาอะไรครับวิชาอะไร
หลายวิชาตั้งแต่พวก
ทุกตัวทุกตัวเลย
ใช่
ร้อนอ่ะ
ไม่ถึงร้อน
คนเยอะ
ไม่ชอบคนเยอะ
ไม่งานนี้คนมันแน่นมากก็เลยร้อน
ไหนบอกมาไม่ทัน
ก็นี่ไงเพิ่งมาเห็นเนี่ย
โกหกนี่หว่า
มาไม่ทัน
เมื่อสามเดือนที่แล้วค่ะเลิกกับแฟนที่อเมริกาค่ะ
เฮ้ยคือไปเลิกกันที่อเมริกา
ใช่
เป็นไง
เพราะเราดีเกินไป
โอ้โห
ดีกันไปไหมเขาไม่รักเราวะ
นั่นน่ะสิฝากถามเขาหน่อย
อ่ะถามมาเลยถามมาเลย
ฉันดีเกินไปแล้วไงอ่ะ
เออเอาคนนี้คนนี้
ไม่มีอ่ะชีวิต
ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง
happy จริง
แอบร้องไห้ก่อนมานี่เพื่อนบอก
ร้องไห้เลยวะก็เขาทะเลาะกันน่ะก็เป็นห่วงอ่ะ
อ่านี่ไงความทุกข์
เป็นห่วงเพื่อนทะเลาะกับแฟนนะร้องไห้ใหญ่เลยไม่เกี่ยวกับเขาเลย
ออกหักค่ะออกหักจากใคร
โอ๊ยนั่นแหละคุยกันแป๊บเดียวก็หายไปเลยหนีไม่มีแฟนไปแล้ว
ทำงานอะไรครับทำงานอะไรครับ
แบกหามเลย
มันหนักไงมันก็เลยสั่น
มันหนักโถแตกทุกวันทำไง
ถ้าขายสุขภัณฑ์แก้ตลอดเลยเนี่ย
เรียนเรียนค่ะ แล้วแบบมันแย่งกันไม่เคยทันเลย เกรดค่ะ
ทำไมครับ
เกรดเป็นไร
คือว่ามันมีวิชาหนึ่งคือเทอมที่แล้วเป็นอีกอาจารย์หนึ่งแล้วเพื่อนได้ A กันหมดเลย แต่เพราะว่ามาเปลี่ยนเทอมนี้เปลี่ยนเป็นอาจารย์หนึ่งงานเยอะมากสอบเยอะมากเขียนไปไม่รู้กี่เล่ม
ถ้าเกิดบอกอาจารย์ได้จะบอกอาจารย์ว่า
อาจารย์ไหวปะคะขอ A หนูค่ะ
อ่าคนนี้
เลิกเลิกค่ะ
โอ้ยพอกันพอกันทำไมทำไมเขาถึงบอกเลิก
มีคนเขามีคนอื่น
แล้วเราอ่ะ
ไม่มี
ตอนนี้ก็ดึกแล้วค่ะ ไม่มีตังค์ค่ารถกลับหอ
พี่เมย์ไปส่ง
อยู่ยี่สิบเป็นตัวแฟนมายืนอยู่นี่อยากจะบอกเขาว่าอะไร
หนูยังรักเขาอยู่
เอ้ย
ถ้ามีถ้าถ้าครูมายืนอยู่นี่ถ้าอาจารย์มายืนอยู่นี่อยากจะบอกเขาว่าอะไรครับ
ปล่อยเอเถอะครับ ปล่อยเอเถอะครับ
ปล่อยเอเถอะอาจารย์ ช่วยผมหน่อยครับ
มีกระพริบตาครับปิงปิงนะฮะถ้ามีถ้ามีแบบคนขับรถปอร์เช่มาชนกัน
ขอดูหน้านิดนึง
โอ้โห เลือกหน้าด้วยอ่ะ
ถ้าเขามายืนอยู่ตรงนี้ถอดเสื้อยืนอยู่นี่คุณจะบอกเขาว่าอะไร
ก็บอกว่ารักเขาทุกวันนั่นแหละ
ขอบอกว่าเลียถึงโคนจ้า
ให้บอกเลิกใคร
เขาสิคะพี่ พี่จะช่วยดามใจหนูไหมคะ
เกิดว่าเจ้านายเจ้านายใหม่ ยืนอยู่นี้อยากจะบอกอะไรครับ
รับเพื่อนหนูด้วย
แล้วอยากจะบอกกับเพื่อนได้อยากจะบอกเพื่อนว่า
ดีกันนะ
ถ้าเขามายืนอยู่ตรงนี้ได้ คุณอยากจะบอกอะไรเขา
ไปดีนะ
โอ้ย
ขอให้เธอโชคดีนะ
เอ้ยโอ้ยังเป็นคนดีวินาทีจนวินาทีสุดท้ายนะถ้าเขามายืนอยู่ตรงนี้ได้เราจะ
จะบอกเขาว่าอะไร
เลิกเที่ยวเหอะ
กลับมาดีไหม
ก็กลับมาดีก็ดีถ้าเลิกได้นะ
อ่าบอกอาจารย์ได้จะบอกอาจารย์ว่า
อาจารย์ไหวปะคะขอเอหนูค่ะ
อ่าถ้าเขามายืนตรงนี้อยากบอกอะไรเขา
มาก
ดีมากเยี่ยมไปเลย
ก็หนูขอติดให้ติดตามรายการ BLOCK A ของ True Visions รายการ BLOCK A True Visions ช่องยี่สิบหกนะจ๊ะรายการดีมีสาระเหมาะกับทุกคนที่ให้ทุกคนมาดูมา ขอตบมือในที่นี้สาม
โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับน้องมาต่อยครับสำหรับความคิดเห็นนะของวัยรุ่นนี่นี่
แต่ละคนนะคะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปต้องขอบอกเลยว่างานนี้มันมากๆเลย
เหมือนกับงานนี้นี่นี่ศึกเก้าถิ่นฟินเก้ามอนะครับผมเอาเป็นว่าครั้งหน้านะน้องมาต่อยนะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าเรามีกิจกรรมดีๆเราทำไงดี
เราก็จะพาไป
อ่า
ฟังเสียงความคิดเห็นแบบนี้
แต่วันนี้เนี่ยเราขอเข้าไปสนุกกันในก่อนดีกว่า
ใช่หมดเวลาลงแล้ว
ที่ขาดไม่ได้ ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าครับ จากไหนเนี่ย
สลิปปิงพิว
และอิซูครับผม
แล้วก็ขอขอบคุณสถานที่มาก ๆ เลยนะคะ กับลานเซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้นั่นเอง
โอ้ขอบคุณมากครับ เอาล่ะน้องมาต้อย เดี๋ยวเราเข้าไปมากันดีกว่า แล้วพบใหม่ครับกับรายการ
ซาวเอา
ที่นี่เดียว BLOCK A True Visions ยี่สิบหก ครับผมแล้วเจอกัน ไปไปไป
I'ma take your grandpa style. I'ma take your grandpa style. No, for real. Ask your grandpa, can I have his hand-me-down? Velour jumpsuit and some house slippers. Dookie brown leather jacket that I found. Dig it. They had a broken keyboard. I bought a broken keyboard. I bought a ski blanket. Then I bought a kneeboard. Hello, hello, my ace man, my mellow. John Wayne ain't got nothing on my fringe game. Hell no. I could take some pro wings, make them cool, sell those. The sneakerheads would be like,
Ah, he got the Velcro. I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
What she know about rocking the wolf on your noggin? What she knowin' about wearing a fur fox skin? I'm digging, I'm digging, I'm searching right through that luggage. One man's trash, that's another man's come up. Thank your granddad for donating that plaid button up shirt. Cause right now I'm up in her stunting. I'm at the Goodwill, you can find me in the I'm not, I'm not stuck on searching in the section. Your grandma, your auntie, your mama, your mammy. I'll take those flannel zebra jammies secondhand. I rock that motherfucker. The built-in onesie with the socks on that motherfucker. I hit the party and they stop in that motherfucker. They be like, oh, that Gucci, that's hella tight. I'm like, yo, that's fifty dollars for a t-shirt.